และแล้วเราก็มาถึงสักที โอ้โห ส่วนใหม่ของเขานะคะ
ไอซ์เคฟค่ะ
นี่มันจะเป็นร้านขายของนะ โอ้โห สวย โอ้โห สวัสดีจ้าทุกคน
แม่
จ้าเอคลิปที่แล้วนะคะเราก็มาถึงที่โฮชิโนะรีสอร์ท Tomamu เรียบร้อยนะคะวันนี้ก็ยังอยู่ที่
ใช่แล้วค่ะ
Tomamu เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะนะ
วันนี้จะไปไหนคะเกสค่ะ
วันนี้เราจะไป Ice Village
หรือหมู่บ้านน้ำแข็งนั่นเอง
ทุกอย่างมันเป็นน้ำแข็งเลยเหรอ อ๋อ แล้วเรามาอัปเดตกิจกรรมใหม่ของที่นี่ด้วยนะคะ มาแต่ละปีแต่ละปีมีอะไรใหม่ๆตลอดเลย ฮะ
ได้
ไปไหม <laughs> นี่มีคนคึกคัก
นี่จะบอกว่าใครจะมาที่นี่ต้องแต่งตัวให้เต็มนะคะ
หนึ่งคน โอ้มันหนาวนะ
ใช่
อ่ะไป แสงมันจะมืดๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะตามไปพร้อมกันค่ะไป้าย โอ้ตรงนี้นะคะ ค่อนข้างมืดนะคะ อันนี้ก็ ต้องไม่รู้โทรศัพท์ S23 ของป๊าจะถ่ายได้ขนาดไหนนะคะ ทางมันค่อนข้างมืดกายเห็นอะไรบ้างไหม <laughs> เดี๋ยวเราต้องเดินไปตามระยะทางนี้เป็นหิมะนะคะ และแล้วเราก็มาถึงสักที โอ้โห <laughs> นี่อันนี้เขาทำจากอะไรอ่ะดูดิ
น้ำแข็งจริงๆ
ฮะเป็นน้ำแข็งจริงๆเลยเหรอฮะ
ใช่แล้ว
โอ้นี่กำแพงนี่ก็เป็นน้ำแข็งอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
เหมือนปราสาทเมืองหิมะ
มีเหมือนแบบที่เป็นเอสกิโมอะไรเงี้ยเนาะที่แบบเป็นอะไรอ่ะอิกลูใช่ไหมอย่าเอาลิ้นไปแตะใช่นะเกส
ที่ไม่ใช่ดรีมเวิลด์ ใช่
ติดนะลองดูไหม
ไม่ไม่
ทำคลิปดู
อย่าอย่า
<laughs> น้องเกณ enjoy กับหิมะอยู่ เช่นเดียวกับเฮียกายเนี่ย ฮะ <laughs> น้องเกณทำอะไรครับน้องเกณ
ไม่
โอ้ปิ้งมัสเมลโล่ด้วยเหรอโอ้จะเจ๊งไหมเนี่ยโอ้ <laughs> เดินผ่านความมืดมานะคะจนในที่สุดเราก็ถึงกับ Ice Village เรียบร้อยนี่ เขาบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะมีพลุอีกประมาณเนี่ย 50 นาทีที่จะถึงนี้เดี๋ยวเราจะรอดูพลุจากมุมตรงนี้แหละ
10 นาที ใช่เขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่
มันหนาวเลย
สวยที่สุด หนาวมากเลย
หมายถึงแอนสวยที่สุด
ไม่ใช่ส
อิ หน้าแดงเลย เขิน ระหว่างที่เรารอดูพลุนั่นเองนะคะเด็กสองคนนี้ก็มีความสุขกับ snow นะ
ไอ้โน่นไอ้โน่นอะหัวโจกไอ้พี่
ฮะ ไหนลองปั้น snowman ให้ดูหน่อยได้ไหม สามารถไหมนี่ snowman บ้านกายเหรอเนี่ยฮะ ฮะนี่เหรอ snowman <laughs> ปั้นได้ป่ะมันปั้นได้ไหม <laughs> มาแล้วค่ะโอ้โห โอ้ โอ้โหสวย โอ้โห โอ้โห โอ้ยสุดยอดอ่ะสวยอ่ะฮะ
สุดยอดสวยมากได้ยินเสียงเกณฑ์ว้าวว้าว
สวยไหม ฮะไหนเกณฑ์อยู่ไหนเกณฑ์เขาทำอะไรเมื่อกี้
เกณฑ์สวยไหมครับ
ฮะ เกณฑ์เล่นหิมะแล้วเกณฑ์ไม่สน เดี๋ยวเกณฑ์เล่นหิมะ
กายก็เหมือนกัน
โอ้โหใครเอาอะไรมา จริงๆเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยเขามีสไลด์ด้วยนะแต่ว่าเป็นไงคะวันนี้เรามาเขาบอกว่า
ใช่ค่ะ วันนี้เขาปิด
ช่วงที่เราก่อนเรามามันอากาศมันค่อนข้างอุ่นมันก็เลยอันตรายนะคะ
ใช่มันก็เลย
เกณฑ์เลยอดสไลด์เลยอ่ะฮะ
ละลายมันจะลื่นมากไง
ใช่ไหม อดสไลด์เลย
เลยนะคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองมาซ่อมอีกวันสองวันถ้าเรามีโอกาส หลังจากดูพูเสร็จนะคะเราก็จะเข้ามาดูอันนี้เป็นส่วนใหม่ของเขานะคะ
ไอซ์เคฟค่ะ
นี่มันจะเป็นร้านขายของนะ โอ้เกณฑ์ทำไมเซเว่นที่นี่ทำจากน้ำแข็งอ่ะเกณฑ์ ฮะ นี่ดูอันนี้เราอยากให้เราดูเขา นี่ขายของอ่ะร้านค้าทำจากน้ำแข็งอ่ะ
ไอซ์มา
ฮะ ไอซ์มาร์ทดูซิมีอะไรขายบ้างอันนี้ก็จะเป็นพวกป๊อปคอร์นอ่ะ
คอนมีน้ำ
อ๋อที่นี่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยนะคะ ตั้งงี้มันแข็งเองเลยนะ นี่ก็จะมีของแบบนี้ขายกัน เต็มไปหมดนี่ไฮไลท์เด็ดของที่นี่นะคะเขามีโยเกิร์ตแช่แข็งเนี่ยนี่ making มาแล้วก็ใส่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะถ้วยที่เป็น
Frozen อยู่
น้ำแข็งจริงด้วยนะเกณฑ์กินไหม ฮะกินไหม เรานะคะจะทำช็อกโกแลตอันนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยมัสเมลโล่อันนี้มามี ฮะดีไหม
ดีงาม
นี่เขาทำเป็นโดมเลยนะเนี่ยดูสิ ดูซิว่าหม่าม้าจะทำเป็นโดมหรือทำเป็นอะไร <laughs> เอาล่ะตอนนี้นะคะเรามีกิจกรรมในการทำช็อกโกแลตเป็นโดมอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เขาทำยังไงครับหม่าม้าคะเริ่มทำให้ดูหน่อยไหม
เนี่ย
ช็อกโกแลตขาว
ใส่
ใส่ไปในโมนะฮะอ่ะลองใส่ในโมดู อ๋อมันโดมนี่มันขึ้นรูปมาให้แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
นะใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
แล้วมีท็อปปิ้งด้วยเหรอต้องเอาท็อปปิ้งใส่เอาเกนมาช่วยแล้วมามา เอาเกนมาตามมาช้อนคอน้ำแข็ง
แล้วก็เอาเนี่ยค่ะถั่วอะไรใส่ลงไป
ใส่ลงไปนะคะใส่ให้ดีอ่ะทำได้ต้องกินได้นะคะ
โอ้ยง่ายจะตาย
สบาย มาโอ้โหตอนนี้เป็นไงฮะเป็นไงเกนกับ
เกมใส่ถั่วจนล้นแล้วค่ะ
โอ้โหลุ้นกันใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้า สนุกกันใหญ่เลยเดี๋ยวเราต้องรอมันเซ็ตตัวนิดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะจริงๆตรงนี้มันก็เริ่มแข็งๆแล้วนะ
เอาละหลังจากรอมันเซ็ตตัวนะคะทำกิจกรรมไปมากมายอ่ะมาเริ่มเซ็ตละทีนี้เราจะมาเริ่มละค่ะ
ใช่ ค่ะได้แบบนี้นะเราก็จะมาคว่ำบนผ้าแบบนี้เราก็จะมาโป๊ะ
เป็นไง อ่ะให้เกณฑ์ทุบด้วยให้เกณฑ์ทุบด้วย
ทำไมมันดูไม่มีทีท่ามันจะแตกเลย
ฮะ
ไกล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 
<laughs> น้ำแข็งนะฮะ
หนึ่งสองสาม
เอามาให้ไกลไกลมา
เฮ้ยนี่จะพอแล้ว
เฮ้ยได้ไหมได้ไหม
ใจลองหน่อย
อุ้ยช็อกโกแลตแตกไหมเดี๋ยวกายทำอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
เสียงมันแก้วเลยอะ
ไหนไหนไหนมันเป็นไง
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ เนี่ย โอ้ โอ้โอ้เอาแตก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 
เดี๋ยวไม่เป็นไร
โดมพังโดมพังเดี๋ยวซ่อมใหม่
ซ่อมเดี๋ยวซ่อม
เอ้า
ได้ไหมอุ้ยออกมายัง ได้เหรอ
ได้แล้ว
โอ
ได้แล้วนี่แตกตรงนี้แตกตรงนี้
้ ซ่อมได้ไหม
ไม่เป็นไร อย่างนี้
ได้ไหม
อย่างนี้โอ้โห
โอ้โอ้ เอามาโชว์สิเอามาโชว์สิ มันแลดูก็เอาเสาหัก
อย่าบอกใคร
หันมาถ่ายรูป
หันด้านนี้หันด้านนี้หันด้านนี้
เอาพัง
เดี๋ยวสิใจเย็นๆเย็นใจอย่าชน
ยังคงพัง ยังคงพังอยู่ตกลงได้ไหม
ว้า วได้แต่ว่าห้ามเคลื่อนย้าย
แต่อย่าห้ามเขย่านะ นี่ทำอะไรคะ
กำลังจะปิ้งมัชเมลโล่
โอเคอันนี้เหรอคะเตาถ่านนี่เหรอ
ถูกต้องอ้าว
อ้าวมีกระพริบไฟกระพริบลงไปต่ำๆไหม
ใช่เกดถ่ายรูปอยู่
อ๋อน้องเกณฑ์ทำอะไรครับน้องเกณฑ์
ไม่มาไม่หรอก
โอ้ปิ้งมัสเมลโล่ด้วยเหรอโอ้จะเจ๊งไหมเนี่ยโอ้ <laughs> นี่กะของเกณฑ์เริ่มไหม้นะฮะไอ้ไม่ไหม้เนี่ยอร่อย ฮะโอ้อร่อยไหมไหน
ผมจะร่มใหม่อ่ะ
ฮะ
ยังไม่ถึงไหนเลยบอกว่าตัวเองเริ่มไหม
เป็นไง
อร่อย
ฮะอร่อยเหรอ
อร่อยไหมโอ้ของเย็นก็ใช้ได้แล้ว
ของเกของกายเป็นไงครับกาย
ยังไม่ไหม้อะไรเลย
ยังไม่ไหม้อะไรเลย
โดนเบียดตลอดเลย
มันไม่ร้อนเปล่าเอามือจับถ่านอยู่ดิมันไม่ร้อนเปล่าเอ้ย โอ้นี่โอ้
ตัวจริง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็นเงียบๆกินหมดเอง
ชัดเรียบเลยนะเอาละครับตอนนี้นะครับเกสกับกายนะครับเดี๋ยวจะลงมาเป็น zipline นะอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ของที่นี่นะ โอ้โห สวยนะเนี่ย ถ้าโอ้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่น zipline กันให้ดูนะฮะว่ามันสนุกแค่ไหนไปชมคลิปกัน
<laughs> โอ้ ว้าว โอ้โห นี่มันคนหรือมันลิง นี่มันคนหรือมันลิง นี่มันคนหรือมันลิงคะ
มันต้องโชว์อย่างนี้
ฉันโชว์ไม่ไหวอะฉันแบกตัวเองฉันหนัก
Thank you.
สนุกไหม
หนาว
มันได้บรรยากาศเหมือนกันนะป๊าป๊าใช่
เฮ้ยแต่มันโอเคนะสนุกดี
โอเค
กายเดี๋ยวกายจะสไลเดอร์เหรอครับกายสไลเดอร์อะไร
คิวบิ้ง
อ๋อโอเค ไปเลยไหม
ลงอันไหน
ฮะ อันนี้นะคะก็ต้องทำแบบนี้นะจับอย่างนี้เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
โอเคไม่ได้นะโอเคมา เร็วๆเร็วๆนั่งไปจับสองข้าง พร้อมนะ <laughs> พร้อมลุย โอ้ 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 น้องเกณฑ์จะเล่นบ้างนะไป ไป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  Go ahead go ahead go ahead.
オッケーオッケー。
โอเคนะพร้อมนะสไลเดอร์นะ <laughs> ไปแล้วโอ้ <laughs>
เกือบกระเด็น
เป็นไงหมู่บ้านน้ำแข็งไอซ์วิลเลจสนุกเพราะอะไร
สนุก ย่ามันสนุก
<laughs> แล้วมาชอบกิจกรรมอะไรคะ
ชอบนั่งห่วงยาง
<laughs> แล้วกายอ่ะ ฮะ zipline เจเจคะเจเจหนาว
Zipline เออหนาวมาก
หนาว
เจงก็คงงาน
เจนชอบห่วงยางเหรอ
อ๋อแต่ว่ากิจกรรมที่โฮชิโนะรีสอร์ทนี่ก็ยังไม่หมดนะฮะ
ใช่จริงๆข้างใน Ice Village ก็ยังมีอีกหลายอย่าง
มัน
นะคะแต่วันนี้เอาประมาณนี้พอนะคะ
ใช่ค่ะ
วันพรุ่งนี้จะพาไปเล่นสกีกัน
ถูกต้องค่ะ
โอเคไหมเต็มรูปแบบเลยสู้ไหม
สู้
สู้นะคะอ่ะสู้ไหมบ๊ายบายนะอ่ะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย